สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าบ้านศกแมวนะครับเนาะตอนนี้กับกระแสนะครับกระแสคือว่าง่ายๆคือว่ากล้วยด่างนะครับตอนนี้มีราคานะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ต้นละ 4-5 หมื่นอันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับบางท่านซื้อกันเล่นหากันอยู่ที่หลักแสน นะครับ วันนี้ผมเลยจะมาให้ดูนะครับว่าลักษณะของ กล้วยด่างนะครับที่มีเงินที่มีราคานะครับที่เราจะสร้างรายได้ให้กับเราเนี่ย เป็นแบบไหนบ้างนะครับก็จะยกมาคร่าวๆสัก 10-20 ชนิดด่างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ FC ไปดูที่หลังบ้านของ FC ว่าที่หลังบ้านมีไหมนะครับถามว่าบางคนอาจจะถามว่ามีที่ขายไหมครับบ่าวไทข่าถ้ามี แล้วเราค่อยคุยกัน นะครับผมมีที่ขายนะครับผมมีรุ่นพี่ที่เขาซื้อเขาเล่นเขาหา ต้นกล้วยด่างหรือว่าดอกไม้ด่างหรือว่าพลูด่างทุกวันนี้ที่เขาเล่นเขาหากันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่ามีกี่ชนิด ไปตามดูกันเลย
คนนี้ยังเป็นตาสั่งแท้นอ บ่อยากพ้อแท้เป็นตานายเป็นตาสั่งหลาย เด้ ผู้สาวอยู่กันมาก็ดนเป็นปี คือมาเป็นแนวนี้สนอ อุกหลาย คือไข่ ห่างหัง เฝ้าถนอมคือจังฝากไข่ บ่ให้ไผมาแสะมา ซ้อมเฝ้าถนอม เจ้าเด้ น้องลาเอ๋ย ไข่ห่างหังมันจางออกอยู่ย้อนมาหมู่มาหลอกเอาไปเหลือแต่ไข่ จางหัง ย้อนผู้สาวมาตีโต หาง เป็นห้างของคนจางหัก หลอกไอ้ฝากนอไข่ ห่างหัง เฝ้าถนอมคือจังฝากไข่ บ่ให้ไผมาแสะมาสอง เฝ้าถนอม เจ้าเด น้องลาเอ๋ย ไข่ห่างหังมันจางออกอยู่ ย้อนหมาหมูมาหลอกเอาไป เหลือแต่ไข่ จางห่าง ย้อนผู้สาวมาตีโตห่าง เป็นห้างของคนจางหัก หลอกไอ้ฟักนอไข่ ห่างห่าง ไข่ห่างหังมันจางออกอยู่ ย้อนมาหมูมาหลอกเอาไป เหลือแต่ไข่ จางห่าง ย้อนผู้สาวมาตีโตห่าง เป็นห้างของคนจางหัก หลอกไอ้ฝักนอไข่ ห่างห่าง หลอกไอ้ฝัก นอ นอ น้องลาเอ๋ย นอนนอ นอนอ ไข่ห่างห่าง
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากออกมาสวนกล้วย เจอบ้างไหมครับ ถ้าเจอ นั่นแหละครับ วันนี้ท่านมีตังค์ใช้แล้วนะครับ หรือจะดูและก็อยากให้ดูชัดๆนะครับ ว่ามันด่างจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าใครมีก็ส่งภาพมาให้กันดูมาให้ผมดูได้เลยนะครับ บ๊ายบาย